ความคืบหน้ากรณีที่เกิดขึ้นกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูพี่กรณ์ท่านผู้ชมเป็นข่าวใหญ่ไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมที่รางจ่ายกระแสไฟฟ้ามันหลุดลงมา
ค่ะ อือหือ
คือเหตุการณ์นี้เดชะบุญที่มันเกิดขึ้นตอนที่รถตรวจการเขาไปตรวจก่อนว่าเอ๊ะก่อนจะเปิดให้บริการประชาชนเนี่ยมันมีเหตุขัดข้องหรือเปล่าช่วงประมาณเกือบตีห้าที่มันร่วงหลุดลงมาเนี่ย
ตี 4:30
เกือบตีห้าประมาณนั้นเนี่ยนะฮะแล้วปรากฏว่าเบื้องต้นคำถามแรกก็คือสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับมีคำอธิบายออกมาเนี่ยนะครับประมาณว่าหรือจะเป็นทางผู้รับเหมา เขากำลังที่จะเร่งคืนพื้นผิวจราจร
ค่ะ
ก็เลยไปดึงอุปกรณ์ที่อยู่ที่พื้นดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บใช้เครนดึงนะพอยกขึ้นมาเนี่ยชีทพายเนี่ยแล้วมันอาจจะไปกระแทกหรือเปล่าตรงรางตรงนั้น
เขาบอกว่า
ทำให้มันหลุดออกมา
มันไปเกี่ยวรางหลุดออกมาแต่คำถามหนึ่งที่หลายคนถามก็คือว่าแค่เครนอะขึ้นไปเกี่ยว
ครับ
รางหลุดเลยเหรอแสดงว่าตัวที่ยึดหรือน็อตที่ยึดเนี่ยสภาพตอนนั้นเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ ครับ ตัวหมุดน่ะ หลายคนก็มองว่าถ้าหากมันเกิดเหตุจากการที่ยกเครนขึ้นมาแล้วไปชนเนี่ยถ้าความแข็งแรงของหมุดตัวอื่นมันมีมากเพียงพอ
ค่ะ
มันควรจะหลุดอยู่แค่ไม่เท่าไหร่นะแต่นี่คือรางมันไปทั้งแผงเลยอ่ะยาวหลายกิโลอ่ะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ 5 กิโลเมตร 5กิโล
เนี่ยเพราะฉะนั้นคำถามแรกคือต้องไปดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ใช่ไหมครับเพราะเหตุการณ์นี้ก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันแต่ว่าเบื้องต้นล่าสุดนะตอนนี้มีคำสั่งให้งดให้บริการ7สถานีแล้วนะครับท่านผู้ชมครับบริษัท
ค่ะ ค่ะ
Northern Bangkok Monorail จำกัดหรือ NBM ผู้รับสัมปทานโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการทดลองเดินรถนะครับ แจ้งปิดให้บริการสถานีศูนย์ราชการนนทบุรีถึงสถานีเลี่ยงเมืองปากเกร็ดรวม7สถานีเป็นการชั่วคราวไปก่อนนะครับโดยจะมีขบวนรถให้บริการจากสถานีแจ้งวัฒนะถึงปากเกร็ด28ถึงสถานีมีนบุรีโดยผู้โดยสารที่จะเดินทางระหว่างสถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ด28แล้วก็สถานีมีนบุรีนะครับต้องเปลี่ยนขบวนรถที่สถานีโทรคมนาคมแห่งชาติมีขบวนรถไฟฟ้าให้บริการในช่วงเวลาเร่งด่วนทุก5นาทีแล้วก็หลังช่วงเวลาเร่งด่วนทุก10นาทีนะครับ คราวนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปพูดคุยกับพนักงานร้านสะดวกซื้อท่านหนึ่งเล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่า ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้รถไฟฟ้าไปทำงานเวลารถไฟฟ้าขัดข้องหรือปิดชั่วคราวก็สะท้อนว่าเดินทางลำบากเพราะว่ารถสาธารณะก็จะมาไม่ค่อยตรงเวลานะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็สามารถคาดการเวลาได้พอดีหลังจากดูข่าวเมื่อวานเนี่ยก็รู้สึกกลัวแล้วก็ยังกังวลว่าเอ๊ะมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกหรือไม่อยากให้ทางเจ้าหน้าที่รัดกุมมากกว่านี้นะครับ
กลัวค่ะ ตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่ว่านั่งไปทำงานแล้วมันจะแบบเกิดอีกหรือเปล่า
อืมก็ท้ายนี้ให้ฝากถึง รถไฟฟ้าเลยครับว่าให้มีการปรับปรุงยังไง
หนูว่าอาจจะมีการเช็คบ่อยๆทุกกลางคืนนะคะแบบว่าทดลองวิ่งบ่อยๆเพื่อหรืออาจจะเช็คพวกน็อตหรือว่าอะไรก็ตามที่ใช้ในการเดินทางให้มันแบบถี่ถ้วนมากขึ้นจะได้แบบว่าปลอดภัย
คือ
เป็นเสียงสะท้อนคนใช้บริการคือเขาคาดหวังอ่ะพี่กรณ์ใช่ไหม
ก็เป็น ใช่ คือมันเป็นความจำเป็นของเขาที่เขาจะต้องใช้รถไฟฟ้า
อืม ครับ
ในเส้นทางนี้นะคะกลายเป็นว่าเขาก็ต้องมาดูการเดินทางใหม่ว่าจะต้องไปต่อรถอะไรยังไงใช่ไหม
ใช่ อืม หนึ่งคือณตอนนี้ก็ปิดไป7สถานีใช่ไหมครับงดบริการชั่วคราว
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือก็กังวลเรื่องความปลอดภัยว่ามันจะเกิดเหตุอะไรมากกว่านี้หรือไม่เนี่ยนะครับส่วนรถคันที่เกิดเหตุ รถคันที่เกิดเหตุยังจอดอยู่หน้าโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมจนถึงขณะนี้นี่ขบวนนี้เนี่ยนะครับเป็นรถตรวจการนะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดนะครับ
ค่ะนี่ก็คือจอดนิ่งสนิทตั้งแต่ตี 5 เมื่อวานนี้
อืม ครับ
นะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ไปไหนนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าเราคุยกันมาค่ะว่าสาเหตุของการที่รางจ่ายกระแสไฟฟ้าของรถไฟฟ้าสายสีชมพูมันหลุดออกมาเป็นระยะทางยาวถึง5กิโลเมตร
อืม
แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับรถที่จอดอยู่ตรงนั้นมีบางคันเนี่ยรางลงไปพาด
ครับ อืม
ครึ่งหักครึ่งเลยนะรถดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพราะว่าช่วงเวลานั้นอาจจะเช้าหน่อยตี 4:30แต่มันก็มีคนที่เขาไปจอดรถเพื่อที่จะไปซื้อของในตลาดด้วยนะคะคุณผู้ชมเมื่อเช้านี้รายการเปิดโต๊ะข่าว
ครับ อืม อืม
ได้พูดคุยกับดร.เอ้
ครับ
สุชัชวีร์นะคะท่านก็พูดคุยแหละว่าสาเหตุมันมาจากอะไรเบื้องต้นก็คือยังไม่ได้ทราบแน่ชัดแต่ว่าเสนอแบบนี้ว่าให้ตั้งองค์กรอิสระเพื่อความปลอดภัยสาธารณะค่ะเพื่อที่จะส่งผู้เชี่ยวชาญเข้าไปตรวจสอบในอุบัติเหตุต่างๆอันนี้ไม่ใช่เฉพาะรถไฟฟ้านะอย่างอื่นด้วยเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยคุยเรื่องของทางยกระดับที่ลาดกระบัง
อืม อืม อืมใช่ครับ
ถูกไหมท่านก็เคยพูดอยู่บอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องมีองค์กรขึ้นมาตรวจสอบนะคะไปพิสูจน์หาความจริงป้องกันความเสียหายแล้วก็วางแผนเยียวยาให้มันเป็นสากลมากขึ้น
อืม ครับ
นะคะดร.สุชัชวีร์สุวรรณสวัสดิ์ค่ะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และอดีตนายกสภาวิศวกรก็ให้สัมภาษณ์ในรายการเปิดโต๊ะข่าวของ PPTV ของเราถึงสาเหตุ
การที่เราจะหาสาเหตุในวันเดียวเนี่ยมันยากมากนะครับ
ที่รางจ่ายกระแสไฟของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเมื่อวานนี้หลุดออกมานะคะ
ครับ พี่เอเนี่ยพูดทุกครั้งเลยว่า
อืม
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเนี่ย
วิศวกรมืออาชีพ
เรื่องนี้ต้องใช้เวลาตรวจสอบ
จะตั้งคำถาม
ถามว่าสาเหตุคืออะไรท่านก็บอกก็ไม่สามารถบอกได้เลยเดี๋ยวนี้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่แต่เท่าที่ดูก็น่าจะเหมือนทุกๆคนก็คือดูจากคลิป
อืม ครับ อืม
ดูจากภาพข่าวหรือคลิปจากหลายๆคนที่เอามาลงโซเชียลนะคะว่าการร่วงของรางยาวถึง5กิโลเมตรเนี่ยถือว่ายาวมาก แล้วท่านก็คิดเหมือนเรานะ
อืม
แสดงว่าไอ้ตัวน็อตที่ยึดรางไว้เนี่ย
อา
มันหลุดหลายตัว
ครับ
แล้วมันหลายตัวขนาดไหนมันถึง5กิโลเมตรที่อยากย้ำก็คือประเทศไทยเวลาเกิดอุบัติเหตุจะชอบรู้สาเหตุทันทีแต่ไม่สามารถหาสาเหตุจริงๆได้ค่ะเลยไม่มีการถอดบทเรียนไปฟังค่ะ
อืม
แต่ว่าพี่ย้ำนะครับว่าประเทศไทยอ่ะ เวลาไปดู อุบัติเหตุทีนึงโอ้โหรู้สาเหตุทันทีเลยอ่ะ
อ
ค่ะ
อืมื
ม
มันจะเก่งที่สุดในโลกเกินไปแล้ว
<chuckles>
ที่ว่า
อา
และสุดท้ายก็ไม่ได้สาเหตุไม่ได้ความจริงสักทีหนึ่ง
ครับ
อืมแต่อย่างนี้
ตอบมาให้ข่าวไปลงแล้วก็ยุติแล้วก็ไม่ได้ถอดบทเรียนเพื่อนำมาแก้ไขในครั้งต่อไปเลย
ครับ ครับ
หมายความว่าอย่างนี้ไหมอาร์มที่ดร.เอท่านบอกว่าคนไทยทำไมรู้สาเหตุเร็วก็อย่างเช่นเรื่องรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ย
อืม
อ๋อสาเหตุเกิดจากที่เครนไปเกี่ย
อืมครับ
วรางลงมา
ครับ
แล้วรางก็เลยหลุดออกมาเลยเป็นระยะทาง5กิโลเมตรคือดร.เอกลัวว่าพอรู้สาเหตุจริงๆแล้วมันจบแค่นี้ใช่ไหม
อา คือบางที
แล้วมันจะไม่ไปถึงต้นเหตุจริง
อาจจะสรุปเกินเร็วเกินไป
ๆค่ะ
อาจต้องมีขั้นตอนกระบวนการในการตรวจสอบมากกว่านี้
อืม
ดร.เอท่านก็สะท้อนแบบเนี้ย
ค่ะ
ถึงได้เสนอเรื่องขององค์กรที่ว่านี้ขึ้นมาองค์กรอิสระเนี่ย
ค่ะ คือถ้าย้อนกลับไปจริงๆเนี่ยก็ต้องดูว่าไอ้สาเหตุที่เครนไปเกี่ยวหรือว่ารางหลุดน็อตหลุดจริงหรือเปล่าออกมาแบบนี้
อืม ครับ
คนที่ต้องดูต่อไปคือผู้รับเหมา ใช่ไหม
อืม
ผู้รับเหมาจะต้องกลับไปดูอะไรบ้างนะคะดังนั้นดร.เอบอกว่าการสรุปเหตุผลที่เร็วเกินไปมันจะสร้างความเสียหายเพราะคนจะลืมง่ายอ๋อรู้แล้วนี่รู้แล้ว
อืม
ว่ามันเป็นเพราะแบบนี้
เออ ครับ
ปาซ่อมให้เสร็จแล้วก็จบ
อา
มันจะกลายเป็นแบบนั้นก็เลยอยากให้มีมืออาชีพเข้าไปตรวจสอบเวลาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะเพราะว่าในประเทศไทยไม่มีหน่วยงานแบบนี้มาตรวจสอบเลยเพื่อที่เราจะหาทางเยียวยาที่เป็นสากลไปฟังอีกช่วงหนึ่งค่ะ
ครับ
อยากให้มืออาชีพลงไปใช้เวลากับมันหน่อย
อืม
น้องๆหรือท่านผู้ชมอย่าคิดนะว่ากระทรวงคมนาคมเนี่ย เขามีหน้าที่กำกับดูแลสร้างเนี่ยแต่เขาอาจจะไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญในการทำนิติวิศวกรรมนะหรือไปหาสาเหตุได้นะ
อืม
เพราะเมืองไทยไม่มีหน่วยงานแบบนี้ พี่ขอยกตัวอย่างนิดนึงก่อน
ครับ
เวลาเครื่องบินตกเนี่ยสายการบินกับบริษัทเครื่องบินเนี่ยเขากันไม่ให้มาดูเลยนะ
อืม
เขามีหน่วยงานกลางเข้ามา
ครับ
ดูเลยนะไม่ฉะนั้นแล้วเครื่องบินรุ่นนี้ไม่รู้จะไปเกิดเหตุตกที่ไหนอีก
เออ อืม
นี่คือหลักการในการถอดบทเรียนในการป้องกันในการหาคนผิดและการเยียวยาอย่างเป็นสากลประเทศไทย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่เคยมี องค์กรแบบนี้เลย
เข้าใจแล้ว
อืม
คือดร.เอบอกว่าประเทศอื่นเขามีกัน
ครับ
เวลาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นมันจะมีองค์กรที่เป็นองค์กรที่เป็นกลาง
ใช่ กลางจริงๆ
ไปตรวจสอบเลยว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วสามารถฟันธงได้เลยว่าใครจะต้องรับผิดชอบมันผิดเพราะอะไรแต่ว่าบ้านเรายังไม่มีนะคะดร.เอเลยเสนอตั้งองค์กรอิสระเพื่อความปลอดภัยสาธารณะเพราะองค์กรนี้จะไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อจัดจ้างดังนั้นเวลาลงพื้นที่ก็ไม่ได้ถูกมองว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนตั้งองค์กรก็จะประกอบด้วยวิศวกรทางหลายสาขาที่จบทางด้านนิติวิศวกรรมและยังมีนักกฎหมายที่มีความรู้ด้วยกฎหมายรวมถึงมีภาคประชาชนร่วมอยู่ด้วยเพื่อให้หน่วยงานนี้มีมืออาชีพเข้าไปในพื้นที่เวลาที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาและเพื่อไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ได้ในอนาคตด้วยค่ะก็ถือว่า
ครับ อืม ครับ
เป็นแนวคิดที่ดีนะในการตั้งองค์กรกลางขึ้นมาเพื่อที่จะตรวจสอบอุบัติเหตุเหล่านี้นะคะ
อืม ครับ